柱間。禁じて四魂の術。燃えろ。木上壁。地爆天星。地爆天星。
ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Konoha Legends กับช่อง Lucky Toy นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ใน ช่วงที่มีคำถามนะครับมีคำถามมากมายจากคนดูนะทั้งผู้เล่นเก่าแล้วก็ผู้เล่นใหม่นะครับส่วนมากผู้เล่นใหม่เนี่ยจะเพิ่งย้อนกลับมาดูคลิปของผมนะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณนะครับทุกคนที่กลับมาดูคลิปของผมนะที่แบบเพิ่งจะเห็นหรือว่าแบบ ย้อนกลับไปดูพูดง่ายๆผมก็ทำไว้นานแล้วแหละแล้วก็ไม่ได้มีเวลามาแบบต่อเนื่องด้วยเนื่องด้วยแบบ อาจจะเพราะผู้ชมตอนนั้นยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับเพิ่งจะมาเยอะเอาช่วงหลังๆนี่แหละผมจึงต้องดำเนินการทำคอนเทนต์ต่อนะครับ <laughs> วันนี้นะครับมีคนดูบอกว่าเฮ้ยเพิ่งมาเล่นเนี่ยอยากได้คำแนะนำนะครับว่าเล่นอะไรยังไงอันดับแรกเลยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยเคลียร์ภารกิจรายวันนะครับเนี่ยทองมันก็จะได้จากตรงนี้เยอะมากเลยนะเนี่ยก็ไปทำตามได้นะครับภารกิจรายวันมันให้ทำอะไรเนี่ย เราก็ไปดูนะ เนี่ยก็จัดไป เนี่ย เนี่ยไม่ต้องใช้ทองสุ่มนะครับใช้ตัวนี่แหละก็จัดไปปึ๊บ แล้วก็ไปที่ arena นะครับเราก็เล่น arena ให้ครบนะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมค่อยไปทำแล้วกัน แต่ว่าวันนี้จะอธิบายเบื้องต้นก่อนนะครับว่า ในแต่ละขั้นเนี่ยเราทำภารกิจรายวันเราจะได้ ทองประมาณเท่าไหร่เนี่ยก็ 3,000 แล้วใช่ไหมเนี่ยอันนี้ 6,000 นะครับ อันนี้ 9,000 แล้วก็อันนี้ 12,000 นะแบบคร่าวๆนะดูดิมันก็ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งภารกิจรายวันเนี่ยทุกคนก็ได้ง่ายอยู่แล้วแหละแล้วก็ทองนะครับเราได้จากตรงไหนบ้างเนี่ยได้จากรางวัล AI ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ พวกผจญภัยเนี่ยเราก็จะได้ตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยแล้วก็ ฝึกฝนก็มีเนี่ยฝึกฝนตรงนี้เราก็ได้ด้วยนะ ลองไปดูแล้วกันนะครับหลากหลายช่องทางในการได้ แล้วก็มีพวก โค้ดนะครับจากทางเพจ Facebook ของเกมนะเราก็ไปดูได้นะครับก็จะได้รับทองได้รับวัตถุดิบต่างๆนานาอะไรเงี้ย มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยก้าวกระโดดได้นะในการแบบอัพตัวละครอัพเลเวลอะไรเงี้ย ก็ลองเข้าไปติดตามหน้าเพจเกมได้นะครับตอนนี้ก็ ตัวเกมเนี่ยแจกโค้ดมาเรื่อยๆด้วยแล้วก็มีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของ พวกอะไรนะโค้ดอะไรนะ โค้ดแฟนคลับอ่ะแฟนตัวยงอ่ะผมก็นึกไม่ออกมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ โค้ดแฟนตัวยงแล้วกันนะครับไปคอมเมนต์ไปกดไลค์เพจเยอะๆแล้วมันจะขึ้นแฟนตัวยงอ่ะแล้วเขาจะให้โค้ดมานะครับก็อย่าลืม ไปดูกันแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมเนี่ยมันต้องทำอะไรยังไงบ้าง แต่เขาก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะ ต้องบอกก่อนนะครับ <laughs> แล้วก็มีคำถามอีกครับว่าถ้าจะเติมเนี่ยเติมยังไงอะไรอย่างเงี้ย ต้องติดตามที่เพจเท่านั้นนะครับทักไปหาเพจ Facebook Konoha Legends เท่านั้นนะ ผมแนะนำเท่านั้นนะครับเท่านั้นจริงๆเพราะว่าแบบ มันง่ายสุดแล้วแหละ <laughs> ง่ายสุดแล้วต่อการแบบที่จะสนับสนุนนะ ผมก็แนะนำได้เท่านี้นะครับก็ลองไปทำตามกันดูไปทักดูนะครับ ขั้นต่ำน่าจะ200บาทหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะลองไปสอบถามดูก่อนแล้วกัน ใครสนใจก็เข้าไปเลยครับสอบถามเลยง่ายๆไม่ยาก ปึ๊บ แล้วก็มีคำถามอีกนะครับว่า เราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องปั้นตัวไหนอะไรยังไง ผมก็ได้บอกไปในคลิปเก่าๆแล้วแหละส่วนใครที่สงสัยเรื่องไหนอะไรยังไงก่อนจะถามนะอยากให้กลับไปดูใน playlist ของ Konoha Legends ก่อนนะครับผมก็ได้ทำ playlist โดยเฉพาะเกมนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเผื่อแบบบางคำถามเนี่ยอาจจะตรงกับที่ผมทำไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรบกวนหน่อยนะไปที่ playlist ของช่องผมนะแล้วก็ไปที่หัวข้อในเรื่องของเกม Konoha Legends นะครับ อ่ะมาดูกันต่อเลยนะครับว่า เราจะเลือกปั้นตัวละครแบบไหนอะไรยังไงดีให้มันตรงสาย แล้วก็ให้มันแบบใช้ได้ยาวๆอะไรเงี้ย หลักๆเนี่ยอยากจะให้ทุกคนนะครับดูก่อนนะดูก็คือดู top ครับ ว่า top เขา ปั้นตัวไหนอะไรยังไงบ้าง เนี่ยสังเกตง่ายๆเลยครับเราไม่ต้องไปดูตัวละครไม่ต้องมานั่งอ่าน skill อยู่บางตัว skill มันดีก็จริงนะแต่ว่าพอเราปั้นแล้วก็มันไม่เข้ากับรูปแบบที่เราเล่นอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนลองไปเล่นดูก่อนแล้วก็อ้างอิงจาก top ในเนี่ย top เนี่ยเป็นหลักนะครับว่าเราชอบแบบไหนแล้วก็ไปชั่งใจดูนะครับถ้าชอบสายดินล้วนอะไรเงี้ยก็เป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าชอบสายผสมนะครับมีธาตุดินผสมกับลมอะไรเงี้ยก็จะเป็นในรูปแบบนี้ลองไปดูนะ เนี่ย ก็มี หลากหลายในการจัดทีมนะครับ อ้างอิงจากพวกท็อปนี่แหละ ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ ไม่เสียหายหรอก จริงๆ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา รีวิวทีมเบื้องต้นแล้วกันนะ ผมก็ยังไม่ได้อัพพวก คำพีในตัวละครสักเท่าไหร่หรอก แล้วก็ไม่ได้อัพพรสวรรค์ด้วย <laughs> เดี๋ยวจะอัพพรสวรรค์ด้วยแล้วกันนะ ไหนๆก็ดูก่อนนะครับว่าวัตถุดิบพอหรือเปล่าด้วย ไม่รู้ว่าวัตถุดิบจะพอไหมเนี่ย ไม่ได้จัดทีมเลยนะ มาถึงก็แบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่รู้จะสู้เขาได้ไหมเนี่ย ก็ค่อนข้างเจ็บหนักนะฮะ เอาเรื่อง เจ็บหนักเอาเรื่อง ล้างก่อน ล้างสถานะก่อน จัดไป มาดาระก็ตีแรงตามเคยอะ ซาสึเกะก็เอาเรื่องนะครับ ฝั่งเขาก็ใช่ย่อยนะ ดูดิ โอ้ แรงเอาเรื่องนะเนี่ย โอ้ จะชนะเขาไหมวะเนี่ย <laughs> ความหวังลิบหลี่ซะเหลือเกิน โอเค ตูมเดียวหมดไหม โอ้ ไม่หมดว่ะ โอ้โห ลดรักษานะเนี่ย โดนใบไป2ตัวแล้ว ยังไงสิเพื่อน เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ้โห โดนสายฟ้าอีกอะ โอ้โห จะตุยนะเนี่ย <laughs> เขาตีแรงมากเลยนะครับ แรงมากๆ เอาเรื่องอะ เราเหลืออยู่ 3ตัวใช่ไหม โอเค กวาดเรียบของเขาหมดนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย เนี่ยคร่าวๆทีมผมก็จะประมาณนั้นนะ แป๊บหนึ่งนะ รับของก่อน ปึ๊บ แล้วก็ไปดูในพรสวรรค์นะครับ ว่าในพรสวรรค์เนี่ย ผมได้อัพตัวไหนอะไรไงแล้วบ้าง ดูดิ มันยังอัพไม่สุดเลย อัพไม่เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ ต้องอัพพรสวรรค์ก่อนนะ ผมขออัพ อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ รู้แจ้งนี้เป็นของตัวไหนนะ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนนะ ปุ๊บ รู้แจ้งของอัน หินยันเกิดใหม่ใช่ไหม เกิดใหม่ ยังไม่จำเป็นนะสำหรับผม เอาอันนี้ก่อน โอเค เนี่ยวัตถุดิบก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ เดี๋ยวไปเก็บวัตถุดิบเพิ่มเติมก่อนแล้วกัน ค่อยมาอัพอะไรอีกทีนึงอะไรเงี้ย ก็รับรางวัลนี้ไปก่อน เดี๋ยวขอ ตัดไปตอนที่ทำภารกิจเสร็จก่อนแล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ เมื่อตะกี้ก็ไปทำภารกิจมานะครับ เราก็อัปเกรดไปเลยแล้วกัน นี่ก็อัปเกรดไปแล้วนะครับ นี่ อย่างน้อยๆก็อัปเกรดมาก่อนแล้วกัน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เก็บ วัตถุดิบเลยนะ <laughs> แล้วก็มีอะไรอีกนะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ ว่าไหนจะจำเป็นบ้างนะครับ ก็ดูก่อนแล้วกัน โอ้ บ้าคลั่งใช่ไหม บ้าคลั่งขาดกี่อันวะ โอ้ ขาด5อันเลยเหรอ อ่ะ ก็กดไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละในการอัพ ผมก็จะทยอยอัพไปก่อนแล้วกัน ช่วงนี้ก็วัตถุดิบน้อยอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ตู้เลทนะครับ เนี่ยของตัวละครต่างๆ มีคนถามเข้ามามากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว UR หรือ SSR นะครับ ไอ้พวกนี้ มันจะจำกัดเวลาอยู่นะครับ ว่าแบบเอ้ยมันจะวนกลับมาอีก แล้วก็มันหมดช่วงไหนเวลาไหน แล้วก็ตู้ใหม่จะมาแทนเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ให้เรามาสังเกตง่ายๆเลยไม่ต้องไปอ่านตรงนี้ก็ได้บางทีมันแปลไทยแล้วมันอ่านยากแล้วมันเข้าใจยากอะไรเงี้ยผมเข้าใจทุกคน ส่วนหลักๆเนี่ยให้มาดูในกิจกรรมก่อนนะครับเนี่ย กดเข้ามาดูในตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงกิจกรรมหัวข้อเนี่ย แล้วเรามาดูในช่วงเวลาที่มันเหลือนะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่อะไรยังไง เนี่ยเหลืออีกกี่วันอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ย เหลืออีก3วัน3ชั่วโมงเนี่ย มันก็จะบอกแบบชัดเจนนะครับ ตรงนี้มันน่าจะไม่บอกใช่ไหม มันไม่บอกเนี่ยก็ให้มาดูในตู้สัตว์เลี้ยงก็ได้ เนี่ยเหลือ3วัน3ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่จะรีเป็นชุดใหม่ ไม่ว่าจะเป็นพวกนี้ พวกนี้ พวกนี้นะครับ เนี่ยพวกนี้อะไรเงี้ย มันก็จะรีอีก3วันข้างหน้านะครับ เนี่ยดูง่ายๆสังเกตง่ายๆครับ แล้วก็ร้านค้าสังสาระที่คนดูบอกว่าเฮ้ย ผมหาไม่เจอครับ มันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย มันกดตรงไหนอะ ให้มาดูที่โบนัสนะครับ เนี่ยกล่องของขวัญเนี่ย คำว่าโบนัสเนี่ย เข้าไปนะครับ แล้วก็ร้านสังสาระจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย เราก็มาดูได้เลย แล้วก็มาแลกได้นะครับ พวกสังสาระต่างๆ เนี่ย ตัวละครพิเศษมันเริ่มเข้ามาแล้วนะ ก็เก็บเหรียญสังสาระไว้เยอะๆดีกว่า แลกในตัวที่มันจำเป็นอะไรเงี้ย ตัวที่ไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้แลกหรอกจริงๆ รอตู้มันวนกลับมาดีกว่า ใช้ทองในการสุ่มง่ายกว่าครับ จริงๆ อย่างที่บอก <laughs> เราอย่าไปเสียโอ้โหโดยใช่เหตุเลยดีกว่าแล้วก็มาดูเหรียญสังสาระว่าเราต้องทำอะไรถึงจะได้ด้วย เนี่ยเราต้องใช้ 700,000 เพชร 700,000 ทองนี่ไม่ใช่ 700,000 เพชร 700,000 ทองนะครับในการที่จะได้เริ่มต้นนะแบบเริ่มต้นนะเพื่อน เนี่ยได้แค่80นะครับพอหลังจากนั้นก็ไปที่3ล้านแล้ว3ล้าน <laughs> 3ล้านหรือ4ล้านอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างบานปลายนะครับเริ่มต้นเอาแค่ 700,000 พอเบาๆอะไรเงี้ยอย่าไป ฟุ่มเฟือยเยอะละกัน ฟุ่มเฟือยเยอะมันก็ไม่ดีนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละประมาณนี้นะครับก็มาแนะนำแบบเบื้องต้นละกันเพราะว่าผู้เล่นใหม่แบบถามมาเยอะมาก ส่วนสงสัยอะไรไงก่อนจะถามก็อยากที่บอกนะครับอยากให้กลับไปดูที่ playlist ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ได้ทำหัวข้อเรื่องไว้แล้วนะก็ลองไปดูแล้วกันนะครับว่ามันมี ที่ทุกคนสงสัยอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าไม่มีเดี๋ยวผมก็จะมาทำให้นะครับ ส่วนอันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย